เล่าข่าวเช้านี้สวัสดีคะ่ะสวัสดีทุกคนนะคะคลิปนี้เราจะมาอัปเดตสวัสดิการแห่งรัฐประจำเดือนพฤษภาคมเป็นการอัปเดตล่าสุดข้อมูลของพฤษภาคมนะคะจากกรมบัญชีกลางขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจ f a c e b o o k กรมบัญชีกลางนะคะวันนี้ก็11พฤษภาคมแล้วกรมบัญชีกลางอาจจะอัปเดตล่าช้านะคะแต่ รายละเอียดในการโอนจ่ายเข้าบัตรก็ยังคงเดิมอยู่นะคะแต่ว่าเป็นการอัปเดตของเดือนพฤษภาคมนะคะและก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมส่งกำลังใจให้แอดด้วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวนันไม่มีวันหยุดนะคะโดยโฆษกกรมบัญชีกลางนะคะแจ้งอัปเดตสิทธิสวัสดิการ่งรัฐประจำเดือนพฤษภาคมล่าสุดนะคะ ซึ่งผู้มีสิทธิ์สามารถใช้สิทธิผ่านบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดในเดือนพฤษภาคมนะคะโดยจะได้รับวงเงินดังนี้ วันที่หนึ่งพฤษภานคมมีการโอนจ่ายไปแล้วนะคะเป็นวงเงินสิทธิ์ไม่สามารถถอนเป็นเงินสดและสะสมในเดือนถัดไปได้ก็จะเป็นวงเงินซื้อสินค้า300บาทต่อคนต่อเดือนวงเงินสนลดค่าซื้อการถุงต้ม80บาทต่อคนต่อ3เดือนช่วงเมษายนถึงมิถุนายนนะคะวงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธรารณะ750บบาทต่อคนต่อเดือนซึ่งก็จะประกอบด้วยบขสรถไฟขสมกรถไฟฟ้า MRTBTSARL นะคะวันที่18พฤษภาคม2 5 6 6วงเงิน e-money นะคะสามารถถอนเป็นเงินสดได้นะคะทุกคนก็จะมีค่าไฟฟ้าไม่เกิน315บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนค่าน้ำประปาไม่เกิน100บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนกรณีใช้น้ำประปาเกิน100บาทแต่ไม่เกิน315บาทนะคะ สิทธินี้ต้องฟังดีๆนะคะผู้มีสิทธิ์รายเดิมตามโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี60นะคะและโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐเพิ่มเติมภายใต้โครงการไทยนิยมยั่งยืนในกลุ่มผู้พิการผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงหรือผู้ที่ไม่สามารถเดินทางมาลงทะเบียนได้ในปี60ที่ได้รับสิทธิ์ในการชดเชยค่าไฟฟ้าและหรือค่าน้ำประปา กรมบัญชีกลางจะโอนเงินอ e ีม n น y ีเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนพฤษภาคม2566เป็นครั้งสุดท้ายนะคะผู้มีสิทธิ์รายใหม่ตามโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี65นะคะท่านจะต้องลงทะเบียนเพื่อขอรับสิทธิ์ตามมาตรการกับผู้ให้บริการไฟฟ้าได้1แห่งและผู้ให้บริการน้ำประปาได้1แห่งนั่นก็คือการไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค กิจการไฟฟ้าสวัสดิการสัมทานกองทัพเรือการประปานคระะหลวงและการประปาส่วนภูมิภาคซึ่งผู้ที่ได้รับสิทธิในโครงการชดเชยค่าไฟฟ้าและหรือค่าน้ำประปานะคะตามเงื่อนไขของการให้สิทธิสวัสดิการไม่ต้องชำระค่าไฟฟ้าและค่าน้ำประปานะคะโดยกระทรวงการคลังจะดำเนินการจ่ายเงินคืนให้แก่หน่วยงานที่ให้บริการโดยตรงนะคะ ซึ่งนั่นก็คือใครที่ใช้ไฟและน้ำได้สิทธิ์ตามเกณฑ์ก็ไม่ต้องไปจ่ายค่าน้ำอพอบินค่าไฟค่าน้ำมาก็จะมีค่าเป็นศูนย์นะคะและวันที่19พฤษภาคม2 5 6 6นะคะจะโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชน13หลักของผู้มีสิทธิ์ หรือบัญชีงเงินฝากธนาคารของผู้มีสิทธิ์หรือผู้รับมอบอำนาจที่ได้รับเงินเบี้ยความพิการ800บาทเงินเพิ่มเบี้ยความพิการ200บาทต่อเดือนนะคะสำหรับผู้มีสิทธิ์ที่เป็นผู้พิการซึ่งมีบัตรประจำตัวคนพิการและได้รับเงินเบี้ยความพิการ800บาทต่อเดือนโดยจะต้องทำการยืนยันตัวตนกับธนาคารกรุงไทยออมสินทกศนะคะภายใน26เมษายนที่ผ่านมาแล้ว และสำหรับเดือนเมษายนนะคะกรมบัญชีกลางรายงานผลการจ่ายเงินสวัสดิการแห่งรัฐข้อมูลตั้งแต่1นถึง